สวัสดีตอนเช้า วันพฤหัสที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็น เวลาเช้ามืดตอนตีห้า อากาศก็กำลัง ปกติอากาศไม่ได้ร้อนไม่ได้หนาว อบไม่ได้อบอ้าวอะไรมากมายนะครับ ก็ อยากจะมา พูดอะไรสัก เล็กน้อยในสิ่งที่ เอ่อ อยากจะสื่อสารนะครับกับโลกนี้ เพราะว่าผมคิดว่า คงมีไม่กี่คนน่ะที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ของผม นะครับ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีโอกาสได้เข้ามาดู ไม่ว่า จะเป็น ใครก็แล้วแต่ที่ผมไม่รู้จัก หรือ อาจจะเป็นลูกชายของผมเข้ามาดูก็ได้นะครับ วันนี้ก็นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าเมื่อวานก็ไปกินอาหารตอนมื้อเย็นเหมือนเดิม ซึ่งก็รู้ดีอยู่แล้วว่าการกินอาหารในมื้อเย็นเนี่ย หรือกินอาหารตอนดึกๆมันก็ทำให้การนอนหลับไม่ดี แต่คนเราอ่ะมันก็แปลกนะ เวลาที่ เราก็รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีนะฮะ แต่เราก็ยังเลือกทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่ ซึ่งเราก็ต้องมานั่งหาคำตอบกันอยู่เสมอว่าทำไมเราถึงต้องเลือกทำสิ่งที่ไม่ดี นะครับ โลกทุกวันเนี่ยมันเป็นโลกของ การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่า โลกมันหมุนไปเร็วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วมาก เรื่องของเทคโนโลยีต้องบอกว่ามันมาถึงขีดสุดแล้วของเทคโนโลยี ก็คือเรื่องของการสื่อสาร แบบโทรศัพท์ เรามีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนในราคาที่เข้าถึงได้ทุกคน มีอินเทอร์เน็ตในระดับที่ว่าเข้าถึงได้ ทุกคนในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็ไม่ได้ราคาแพงมาก เพราะนั้นมันก็เป็นทรัพยากรที่เพียงพอที่เราจะเป็นต้นทุนในการ สร้างชีวิตนะครับ เรามีโอกาสที่จะถึงองค์ความรู้ต่างๆมากมาย เรามี เอ ไอ เรามีแหล่งข้อมูลต่างๆ เพียงแค่กดค้นหาเข้าไปเราก็สามารถ เข้าไป เจอได้นะครับ เพียงแต่สิ่งที่เราต้องมีก็คือว่าเรื่องของ ทิศทางหรือว่า direction ในการที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราเรามี แนวความคิดที่จะ เรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ยังไงบ้างให้มันเข้าใจ ให้มันเป็นประโยชน์มากกว่านะครับ ในสมัยที่ผม เป็นเด็กนะครับย้อนกลับไปเมื่อ น่าจะยี่สิบสามสิบปีก่อนนะมันโลกทุกวันนี้มันแตกต่างจากวันนี้อย่างสิ้นเชิง เพราะว่า โลกสมัยก่อนเนี่ยองค์ความรู้มันไม่ได้หาง่ายเหมือนสมัยนี้นะครับมันไม่ได้มีคน มาให้ความรู้ทางออนไลน์ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ต ดังนั้นเมื่อก่อนเรื่องของการเรียนหนังสือมันจะเป็นเรื่องของการแข่งขันกันระหว่าง มันเรียกว่าต้องไปเรียนในสถาบันที่ให้การศึกษาได้ดีนะ โรงเรียนที่ให้เรียนคณิตศาสตร์โรงเรียนที่ให้เรียนภาษาอังกฤษ โรงเรียนที่ ให้เรียนวิทยาศาสตร์แข่งกันเรียนนะครับเพื่อที่จะไป แข่งกันประกอบอาชีพคล้ายๆกันคือเป็นวิศวกรเป็น หมอ เป็นเภสัชกร เป็นทหารเป็นตำรวจอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็แข่งขันทางด้านการศึกษา แต่เมื่อวานก็ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ แล้วก็ได้ไปเจอคนที่รู้จักกันก็คือ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็เป็นห่วงลูกที่ว่าเขากำลังเรียนมัธยมต้นอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนชีวิตถ้าเรียนหนังสือไม่เก่ง คนเป็นหม้อแม่คนก็คิดไปต่างๆมากมายนะครับ ผมถือว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่งเรื่องของการศึกษาเนี่ยก็คือว่า สมัยเรียนพ่อแม่ก็คอยสนับสนุนให้ได้เรียนในโรงเรียนดีๆตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ มีผลการเรียนที่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ ในเรื่องทักษะการใช้ชีวิตเนี่ยผมถือว่าเป็นคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เท่าที่ควรนะครับ ก็ เราก็รู้ข้อผิดพลาดของตัวเองวันนี้ก็เลยนำมา เล่าให้ หลายๆคนได้ฟังนะครับว่า จริงๆแล้วเรื่องของการศึกษาเนี่ยหรือเรื่องของ การศึกษาในโรงเรียนน่ะ School Education นะครับการเรียนในโรงเรียนการวัดผลการศึกษาในโรงเรียนเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายกับชีวิตมากกว่าการที่เราเราคิดเป็นนะครับว่าเราต้องการที่จะทำอะไร เพราะว่าในโลกยุคนี้โอกาสมันเปิดกว้างมากกว่านะครับ สมัยก่อนเราไม่มี อาชีพที่เป็นเป็นดิจิตอลไม่มีอาชีพที่เป็นออนไลน์อย่างสมัยนี้มันหาเงินได้หลายรูปแบบเนาะ บางคนเปิดคอร์สสอนออนไลน์บางคนทำ คอร์สเรียนพิเศษทางด้านออนไลน์ก็มีเงินเข้ามา บางคนขายของออนไลน์นะครับทำเป็นนายหน้า affiliate ก็มีรายได้เดือนละเป็นแสนสองแสนสามแสนถึงหลักล้านเลยก็มี มันเกิดขึ้นจริงในยุคนี้แล้วนะครับ ซึ่ง มันเป็น variant option หรือว่ามันเป็นตัวเลือกที่มันกว้างมากๆ บางคน ทำอาหารเก่งเนี่ยเขาทำช่องเกี่ยวกับทำอาหาร เขาก็สามารถได้รายได้จากการทำช่องนั้นนะครับ ด้วยการขาย ingredient ขายส่วนผสมทางด้านอาหารสักอย่างหนึ่งเนี่ย แค่นี้เขาก็มีเงินแต่ละเดือนเข้ามาเยอะกว่าการทำงานประจำของผมแล้วครับ เดือนหนึ่ง ซึ่งเด็กยุคใหม่ๆเนี่ย เติบโตขึ้นมาด้วยความที่ว่าเขา integrate หรือว่าเขาเข้า <coughs> เข้าถึงเทคโนโลยีพวกนี้ง่ายกว่า เขามีความเข้าใจในลักษณะการที่เป็นโซเชียลมีเดีย การที่ว่าผู้คนเข้ามารวบรวมเข้ามาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ คำว่าโซเชียลมีเดียก็คือว่าเรื่องของ สังคมที่ จะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์เข้ามาร่วมกันอยู่ใน ในแพลตฟอร์ม อาจจะเป็น Facebook YouTube TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ นั่นแหละ อันนี้ก็คือว่าโซเชียล ความที่ว่ามีปฏิสัมพันธ์กันในสังคม ออนไลน์นะครับ ซึ่ง อันนี้คือโอกาสโอกาสในยุคใหม่ที่ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนก็ต้องมีนะครับ ก็คือการมีตัวตนบนโลกออนไลน์ เพื่อที่จะเข้าถึงโอกาสเข้าถึงผู้คน เพื่อที่จะ present ความสามารถตัวเองนะครับ มันเป็นทักษะที่โรงเรียนไม่ได้สอนก็คือเรื่องของการขาย โรงเรียนไม่เคยสอนเราเราเรื่องของการขายเลยนะครับ ซึ่งความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในเรื่องการค้าขายเนี่ย ถามว่าทำไมมันถึงสำคัญนะครับ ทุกคนต้องขายหมดอะ ถูกปะเราเรียนหนังสือมาเราเรียนจบมหาวิทยาลัยมา เราก็ต้องไปขายตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เราต้องเข้าไปที่ทำงานเพื่อที่จะนำเสนอตัวเองออกมา present ตัวเองว่าฉัน <coughs> เรียนหนังสือมามีประสบการณ์อะไรต้องขายตัวเองก่อน คุณถึงจะเข้าไปทำงานที่นั่นได้ เพราะฉะนั้นทักษะการขายเนี่ยสำคัญและก็จำเป็น อย่างที่สองก็คือเรื่องของการเจรจาต่อรองการการต่อรองผลประโยชน์ โรงเรียนก็ไม่เคยสอนเรานะครับ ประเด็นที่จะพูดเดี๋ยวย้อนกลับไปพูดก่อนนะครับ ประเด็นที่จะพูดเรื่องของวันนี้อาจจะเป็นเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งผมอาจจะลงไลฟ์ลง <laughs> ไม่ใช่ลงไลฟ์ครับนี่อัดคลิปสดแล้วก็จะไม่ตัดต่อก็จะลงไปเลยนะครับ พูดถึงประเด็นที่พูดนี้คือ School Education หรือการศึกษาในโรงเรียนที่ คนเรารู้สึกว่ามัน เป็นอะไรที่ยังต้องแข่งขันกันอยู่อ่ะผมมองว่าขอโทษนะครับที่ต้องใช้คำพูดแรงๆคือมันไร้สาระมาก ที่จะต้องมาแข่งขันกันในโรงเรียนเพื่อที่จะเรียนโรงเรียนดีๆ เพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรมีสังคมดีๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันขึ้นอยู่ตัวเองครับ ผมมาเรียนโรงเรียนดีๆตั้งแต่เด็กจนจบมหาวิทยาลัย แต่ชีวิตผมก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองนะครับ คนเราต้องรู้ว่าชีวิตเราจริงๆเราต้องการอะไรนะ เราไม่ได้ต้องการ เรียนในโรงเรียนดีๆแต่เราต้องการสิ่งที่ดีก็คือว่าเราต้องการมีความสุขถูกไหม ทุกคนต้องการที่จะมีความสุข ทุกคนต้องการที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่น ถ้ามีลูกคุณก็อยากจะสื่อสารกับลูก อยากจะให้ลูกสื่อสารกับเรานะครับไม่ใช่ว่า เราไปกดดันลูกให้เรียนเก่งๆ ให้ สามารถสอบผ่านได้คะแนนดีกว่าคนอื่นมันไม่ใช่ เพราะว่าโลกทุกวันนี้มันเป็นทางเลือกที่หลากหลายมากเลยนะครับ พ่อแม่ เราปรับตัวตามไม่ทันหรอกถ้าเราไม่รู้จักโลกใบนี้นะครับ ในโลกใบนี้มันมีนักแคสเกมที่เขามีรายได้เดือนละเป็นแสนเป็นล้าน เราจะมองว่าเด็กที่เล่นเกมเนี่ยมันไร้สาระแต่คนที่เข้ามาดูแคสเกมเนี่ยเขาขายของได้เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เราอยากจะมีความสุข ความสุขคืออะไรต้องตั้งคำถามก่อนนะครับ บางทีเราตั้งคำถามว่าต้องการเป็นที่ยอมรับของสังคมเป็นการที่ยอมรับของคนข้างบ้านฉันต้องเก่งกว่าลูกคนข้างบ้าน จริงมันไม่ใช่ ความสุขที่แท้จริงก็คือการที่เรายอมรับในตัวเองได้ เราพอใจในสิ่งที่เราทำ เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำและมันสามารถสร้างรายได้สามารถให้ประโยชน์กับผู้คนได้ อันนี้แหละก็คือ เรื่องของ คุณค่าในชีวิตจริงๆนะครับไม่ใช่การแข่งขันกันในโรงเรียน ซึ่งมันเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องที่บูชิตมากๆเลยนะครับภาษาฝรั่งที่เขาใช้ว่าบูชิตนี่มันแปลว่าไร้สาระ ที่ผมพูดมาขนาดนี้ก็เพราะว่าอยากจะเตือนสติพ่อแม่ หลายๆคนนะครับเป็นคนอาจจะเป็น คนยุค เก่ายุคเดียวกับผมอายุเก้าสิบ แปดสิบไม่ใช่แปดสิบผมยุคเก้าสิบถึงสองพันนะครับยุคมิลเลนเนียม เรายุคนั้นน่ะแต่ว่า บางคนเขาก็ยังยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะครับก็คือว่าอยากจะให้ลูกเรียนสูงๆไปแข่งขันคนอื่น อยากจะให้มองใหม่ว่า สิ่งที่สำคัญสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เรื่องของความสุข การมีคุณค่าในตัวเอง ความสุขที่ได้อยู่กับ คนรอบข้างคนในครอบครัวการที่ได้พูดคุย แชร์ความรู้สึกที่มีต่อกันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดนะครับ ค้นหาตัวเองให้เจอ อย่างที่สตีฟ จ็อบส์บอกว่า เขาอะโชคดีที่ว่าตอนเป็นเด็ก เขา ตอนวัยรุ่นเนี่ยเขาค้นพบตัวเองได้เร็วนะครับ เขาค้นพบว่าเขาชอบในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ทำให้เรื่อง นี้นะครับเขาสามารถ ค้นพบความชอบเขาแล้วเขาไปให้มันสุด สตีฟ จ็อบส์อาจจะไม่ใช่คนเรียนเก่งนะ เขา drop ออกจากมหาวิทยาลัย สมัยที่ว่าเรียนหนังสือนะครับ เขาเรียนมหาวิทยาลัยลีด แล้วก็เรียนแค่ปีหนึ่งอะ แต่เขาก็เลือกที่จะออกไปหาอะไรทำที่ แบบว่าเป็น เป็น passion เป็นความที่เขารู้แล้วว่าเขาชอบอะไร อันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไรเนี่ย อันเนี้ยเราก็ต้องไปให้สุด หนทางมันหลากหลายมาก ทุกวันนี้ผมเพิ่งมารู้ว่าตัวเองผมชอบเป็นคนชอบ ชอบกาแฟ เป็นคนชอบเรื่องของกาแฟครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ก็จะบอกว่าเป็นแค่คนชงกาแฟเป็นบาริสต้าธรรมดา มันไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าสมัยนี้เป็นบาริสต้า แล้วคุณสามารถทำช่องให้ความรู้เกี่ยวกับกาแฟ ซึ่งผมกำลังจะทำช่องให้ความรู้เกี่ยวกับกาแฟบน TikTok เร็วๆนี้นะครับ ชื่อว่าช่อง Off Mocha Lab นะครับ ก็ใครที่เล่น TikTok ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ส่วนคลิปเนี้ยผมขึ้นมาอัดด้วยความที่ว่านอนไม่หลับนั่งคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ทั้งคืนนะครับ แล้วก็เลยคิดว่าเรื่องนี้น่าจะมีประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งที่มีโอกาสได้เข้ามาฟัง ไม่ว่าจะเป็นคนที่ผมไม่รู้จักเลย หรือว่าเป็นลูกของผมก็ตามนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ได้เข้ามาฟัง เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย หรือถ้ามันอาจจะไม่เข้าถึงใครสักคนหนึ่งเลย ผมก็คิดว่าอย่างน้อยผมก็ได้พูดในสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับว่า มันไม่จำเป็นหรอกนะครับ ที่จะต้องไปเสียเวลากับรั้วการศึกษามาก การศึกษาไทยเนี่ย เป็นอะไรที่ wasted มากๆนะ เรื่องของเวลา สิ้นเปลืองเวลาไปเรียน ในสิ่งที่เอาไปใช้ประโยชน์อะไรแทบไม่ได้ในชีวิต แม้กระทั่งในรั้วมหาวิทยาลัยก็ตามนะครับ ทุกวันนี้ผมยังต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอด เพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนทุกวัน ผมยังต้องเรียน TikTok ผมจะต้องเรียนเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ ผมต้องเรียนรู้เรื่องของการพูด การพากย์เสียงวิดีโอ ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแพลตฟอร์มว่าทำยังไงมันถึงจะนำส่งไปหาผู้คนได้มาก ทุกวันนี้ผมยังต้องเรียนรู้อยู่เลยนะครับ ส่วนความรู้ที่แบบได้เอามาทำงานก็เป็นประสบการณ์ที่ได้ทำงาน อาจจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษบ้างนะครับ พูดเรื่องนี้ก็สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของภาษาอังกฤษเรื่องของการเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ย จริงๆแล้วในโรงเรียนก็ไม่ได้สอนเรามากขนาดนั้นนะ คิดดูว่าทำไมเราเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ ผมมาเรียนกับครูฝรั่งตั้งแต่ตอนอยู่อนุบาลด้วยซ้ำไปนะ แต่เพิ่งมาได้ภาษาอังกฤษจริงๆจังๆก็ตอนทำงาน นะครับ ทำงานกับชาวต่างชาติได้ใช้ แล้วก็เห็นผู้คนมากมายที่ เขา อาจจะไม่เก่งภาษาอังกฤษมากตั้งแต่วัยเรียน แต่พอไปทำงานแล้วเขาได้ภาษาอังกฤษ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็น native speaker หรือว่าเป็นคนที่พูดได้คล่องระดับเจ้าของภาษา อาจจะพูดแกรมมาแบบเพี้ยนๆ แต่ก็สามารถสื่อสารได้ สามารถคุยได้เดินทางไปต่างประเทศได้ สื่อสาร อันนี้ก็สำคัญนะครับ เรื่องของการสื่อสารเนี่ย สามสิ่งที่จำเป็นนะครับ คือเรื่องของการขาย การเจรจาต่อรอง และเรื่องของการสื่อสาร เป็นทักษะชีวิตที่จะต้องเรียนรู้ไว้นะครับ สามอย่างเนี่ย ผมว่าต่อให้โลกเราหมุนไปสักแค่ไหนก็แล้วแต่ ในสามทักษะสามเรื่องเนี่ย คุณจำเป็นต้องมี ถ้าคุณขายไม่เป็น ก็จะไม่มีใครรู้จักคุณ นะครับ ถ้าคุณเจรจาต่อรองไม่เป็น คุณก็จะเสียผลประโยชน์ คุณเข้าไป ทำงาน คุณเข้าไปเรียกเงินเดือน คุณก็จะได้น้อย คุณโดนบังคับให้ทำงานในตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้ ทำมาบอกบีบบังคับให้ทำงานอื่นเพิ่ม คุณก็จะทำงานฟรี เพราะว่าคุณต่อรองไม่เป็น หรือจะไปสัมภาษณ์ทำงานที่ใหม่ ต้องการเงินเดือนที่สูงกว่า ถ้าคุณต่อรองไม่เป็น คุณก็ไม่ได้นะครับ หรือว่าจะไปซื้อของ ทำธุรกิจก็แล้วแต่คุณไป ซื้อของจากคนขายเพื่อที่จะมาขายต่อเอามาผลิตอะไรแล้วแต่คุณเจรจาให้ได้ต้นทุนที่ต่ำไม่ได้ คุณก็ ขาดทุน นะครับ การเจรจาต่อรองเป็นทักษะที่จำเป็น อย่างที่สามคือเรื่องของการสื่อสาร การสื่อสาร มันก็เป็นเป็นเป็นมันอยู่ในสองตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องของการสื่อสารก็คือว่าทำยังไง ให้คนพูด ให้สามารถ สื่อพูดคุยกับคนฟังให้เข้าใจ ให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับผมมันก็คือเรื่องของการ พูดคุยกันให้ตรงประเด็นที่พูดถามให้ตรงคำ ตอบให้ตรงคำถาม นะครับ ไม่ใช่ถามให้ตรงคำตอบ ตอบให้ตรงคำถามที่พูด เรื่องนี้ก็ไปศึกษาเอานะครับสามเรื่องนี้มันเป็นทักษะมันเป็น soft skill ที่แบบว่าเราจำเป็นที่จะต้องฝึกฝนตัวเองด้วย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ talent ที่พระเจ้าให้มาแล้วเราจะ ทำได้เลย มันไม่ใช่เสื้อสำเร็จรูปที่เราซื้อมาใส่จะใส่ได้ มันเป็นเสื้อที่เราต้องสั่งตัด เราต้องฝึกฝนตัวเองให้ได้ที่จะจะมี skill สามตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะอยู่รอดบนโลกใบนี้ได้ ในอนาคตมันเป็น soft skill ที่จำเป็น สำหรับผมนะครับ เรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตก็สำคัญนะครับ เราต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันนี้ เพราะว่าแพลตฟอร์มต่างๆเขาทำโดยนักธุรกิจ อย่าง TikTok Facebook YouTube Instagram ก็แล้วแต่ครับ เนี่ยก็มีข่าวล่าสุดว่า ไอ จี จะมีตะกร้า เดี๋ยว TikTok ก็จะเปลี่ยนกฎช็อปแล้วว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ ต้องตามข่าวพวกนี้ให้ทัน เพราะเราทำมาหากินอยู่กับพวกนี้ถูกไหม มันก็แล้วแต่วงการ คือมันกว้างมากๆนะครับ ประเด็นคือของวันเนี้ยก็คือเรื่องของการศึกษาในรั้วโรงเรียนอ่ะ คุณลืมไปได้เลยนะครับ ทุกวันนี้ไม่มีใครยอมรับนับถือคุณจากการที่ว่าคุณเรียนจบสูงๆ คุณเรียนเก่งหรอก แต่คนเขาจะยอมรับนับถือต่อเมื่อคุณมีฐานะ คุณมีเงินมีทอง ถูกไหม ไม่จำเป็นต้องคุณได้ที่โหล่ของห้องก็ได้ แต่ว่าคุณเป็นเศรษฐี คุณสร้างตัวเองได้ คนก็ยอมรับนับถือแล้ว ให้คิดอย่างนี้นะครับ อย่าไปแบบว่ากดดันลูกหลาน ให้ไปแข่งกันเรียนน่ะ มันไร้สาระนะ ให้เขารู้จักมีความอดทน มีความมุ่งมั่นในสิ่งที่เขาอยากจะเป็น ไม่ว่าเขาอยากจะเป็นอะไรจงสนับสนุนนะครับ อยากจะเป็นนักดนตรี สมัยนี้ดนตรีไม่ใช่นักดนตรีไส้แห้ง ไม่ใช่ศิลปินไส้แห้งนะ อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์นะครับ มานั่งขีดเขียนรูปเล่นๆน่ะ รูปหนึ่งก็ขายได้เป็นล้านนะครับ แต่ระดับอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยไม่ใช่ว่าขีดเขียนรูปเล่นๆหรอก ท่านเรียกว่าพื้นฐาน การวาดรูป เรื่องพื้นฐานเรื่องศิลปะท่านแน่นจากไหนถึงไหนแล้วจนทุกอย่างออกมาเป็นเงินเป็นทอง เพราะอย่าเป็นคนที่แบบว่าธรรมดาต้องการให้สังคมยอมรับ แล้วคุณไปเดินในทางที่นั้นนะครับ ไปเดินทางที่แบบว่าเข้าสู่รั้วโรงเรียนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย เรียนให้เก่งเพื่อที่คนจะยอมรับ แต่สุดท้ายแล้ว พอคุณต้องการให้คนยอมรับ คุณก็จะโดนเขาบีบ โดนเขากดนะครับ คุณจะได้เงินเดือนที่ไม่สูง คุณจะเป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งในตลาด คุณจะไม่ใช่คนที่เป็นคนพิเศษ ที่ทุกคนจะต้องวิ่งหาคุณ คุณจะต้องตามง้อคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็สุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ผ่านไป ยี่สิบ กว่านาทีแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือความสุขนะครับ ผมเคยฟังพอดแคสต์ของช่อง Standard เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือดังเรื่องหนึ่งก็คือ ซาเปียนนะครับ เรื่องของซาเปียนก็คือเรื่องของความเป็นมาของโลกเนี่ย แต่ยุคสมัยก่อนๆ ข้อสรุปบทท้ายก็คือว่าเรื่องของแต่ละยุคสมัยเนี่ย ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือมนุษย์ต้องการทำหาเรื่องของความสุขนะครับ แต่ละสมัยเนี่ย ความสะดวกสบายทางเทคโนโลยีเรื่องของเงินทองต่างๆไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องของความสุข ความสุขที่แท้จริงก็คือการที่ คุณยอมรับตัวเองได้ ถ้าคุณโชคดีคุณอาจจะมีคนรอบข้างคอยสนับสนุนคอย support คอยรับฟังคุณแต่ถ้าคุณโชคไม่ดี เรา ตัวเองเนี่ยเราสามารถที่จะยอมรับตัวเองได้นะครับไม่ต้องการให้ใครมายอมรับ ความสุขมันอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ จงต่อสู้จงเข้มแข็งให้ได้ด้วยตัวของตัวเอง ในโลกนี้ไม่มีใครไม่มีเพื่อนที่ไหนที่จะมา support คุณได้ เพราะทุกคนต่างก็เห็นแก่ตัวทุกคนถูกไหมแม้กระทั่งตัวเราเองแล้วแต่เราอยากจะให้ใครได้ดีกว่าเรามันไม่มีหรอก เราจง เป็นคนที่มีความเข้มแข็งจากภายในสู่ภายนอก ก็คือไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ก็ตามนะครับ เราก็จงสู้ต่อไปเพราะเรายังมีลมหายใจอยู่ เรายังทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นได้ จงเรียนรู้จากความผิดพลาดให้มากพอ นะครับโรงเรียนเนี่ยสอนให้เรา ทำในสิ่งที่ถูกต้องมีช้อยให้เลือก สี่ข้อกขคง A B C D ตอบผิดจากข้อนี้คือผิด แต่ชีวิตนี้มันมีตัวเลือกมากกว่านั้นมันมีเป็นร้อยเป็นพันช้อยส์ เราไม่ได้มีแค่ช้อยเดียว เรามีโอกาสที่จะผิดเพื่อจะเรียนรู้ในครั้งต่อไปได้การทำธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะครับ การทำงานไม่ใช่ผมพูดถึงเรื่องการทำงานผมไม่ใช่นักธุรกิจ ในการทำงานเนี่ย คนที่เขามีคำพูดคำหนึ่งก็คือว่าคนที่ไม่เคยทำผิดพลาดอะไรเลยเนี่ยก็คือคนที่ไม่ทำอะไรเลย นะครับ ในโรงเรียนเนี่ย เราเรียนไม่เก่ง เราจะได้เกรดดี แต่จะได้เกรดหนึ่งเกรดสองแต่ถ้าเรียนเราเรียนซ้ำในเรื่องเดิมๆสิบครั้งเนี่ยเราจะได้พัฒนาขึ้นมาไหม นะครับเพราะฉะนั้นจะจงตัดอย่าตัดสินตัวเองโดยสิ่งที่สังคมมองคุณ แต่ จง ทำในสิ่งที่ตัวเอง เขาเรียกว่าอะไร สังคมจะมองคุณไงก็แล้วแต่แต่เรายอมรู้ดีอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงนะครับอย่าให้ใครมาตัดสินคุณอย่าให้สายตาของคนอื่นเนี่ย มาครอบงำความคิดของตัวเองจงมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับ ก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าก็คงได้เจอกัน อีก หรืออาจจะไม่ได้เจอแล้วก็แล้วแต่นะครับแต่ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี